ถึงว่าแล้วแล้วเดี๋ยวจะยังไงบ้างนะครับ
ก็เดี๋ยว เราก็มาแนะนำกันครับผม แต่ไม่เป็นไร เริ่มไปแล้วครับ
มันมัน
ติด
ยังไงนะ อันนี้ออกมาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแม่เหล็ก จริงๆแปะก็ได้หนีบก็ได้ครับ
แปะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับไอ้โป้งตอนนี้ผมอยู่กันที่บูธ ASUS นะครับที่อยู่หน้าฮอลล์นะครับ ในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่จะรับของพรีเมียมที่เราซื้อสินค้าอ่า ASUS นะครับรวมไปถึงจะมีการโชว์เรื่องของตัว นวัตกรรมด้วย และ แจกไอติมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณโต้งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็เรียกว่าเป็นกูรู ASUS กันแล้วกันจะมาแนะนำกันเกี่ยวกับตัวแคมเปญโปรโมชั่นในงานประมาณหนึ่งนะครับโอเค
ครับ ครับ ครับ
ได้เลย
ก็ ในงาน Commart ครั้งนี้จะเห็นได้ว่าบูธรับของแถมของ ASUS บูธ Redeem เนี่ยจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปจากทุกๆครั้งเนาะ
ครับ
ครับดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับก็
ใช่ครับ
งาน Commart ปลายปีครั้งนี้จริงๆเราต้องการนำเสนอเขาเรียกว่าความ minimal design เนาะความแนว
ครับ อืม
modern ด้วยในตัวแล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลย
อืม
ในงาน Commart ปลายปีต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่
ใช่แล้ว
ใครอยากจะเล็งๆไว้อยากจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับใช้งานทั่วไปหรือ gaming เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยจัดเต็ม
ครับ
นะครับทั้งในส่วนของราคาแล้วก็ของแถม
อืม
ก็หลายรุ่นเปิดตัวมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปี
ก็มีแล้ว
ก็ยังมีขายอยู่นะถึงเวลานี้แต่ว่าราคาปรับลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าปีใหม่ก็อย่างที่เรารู้กันมันก็จะมีของ
อ่า
gen ใหม่ๆเข้ามา
มีของเชียงใหม่เข้ามาแล้วก็แนวโน้มของใหม่ราคาจะขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ต้องบอกว่าตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายท่านเนี่ยจะได้ทราบข่าวกันแล้วตอนนี้ในวงการที่เป็น Memory นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
RAM หรือ เอส เอสดี
เอสดี
เนี่ย ตอนนี้ราคาปรับตัวสูงขึ้นหลายเท่าตัว
ก็ บางอย่างปรับไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
ผมว่ามีคอมพิวเตอร์อ่าโน้ตบุ๊กเนี่ยยังไม่ปรับอะไรเลยถูกไหม
ครับ ครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าพอพอส่วนนี้มันปรับขึ้นปุ๊บเนี่ยต้นทุนในการผลิตโน้ตบุ๊กเนี่ยแน่นอนว่าปรับตัวขึ้นแน่นอน
อืม
นะครับในส่วนของไม่ใช่แค่ RAM เอส เอส ดี แต่ว่ารวมไปถึงพวกการ์ดจอด้วย
การ์ดจอด้วย เพราะว่าการ์ดจอก็ใช้เหมือนกัน
อ่า ครับ
เออ
อืมทำให้ต้นปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยจะได้เห็นแน่นอนว่าช่วงราคาเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกไปกว่านี้ ขั้นต่ำแน่นอนมันไม่ได้ถูกไปกว่านี้และ
มัน มันอาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
อย่างเก่งคือทรงทรง
ครับ
อืม
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วกันตอนนี้ใครเล็งไว้อยู่นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะตัดสินใจซื้อ
ใครง้างน่ะตอนนี้จะซื้อคอมใหม่สักเครื่องหนึ่ง
ครับ
ช่วงสิ้นปีนี้เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วครับที่ต้องซื้อจริงๆ
ครับ ครับ
อ่า
เราต้องบอกว่าหนึ่งในไฮไลท์ของเราในงานครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าบูธเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าด้านหลังเราจะโชว์ในเรื่องของนวัตกรรมคุณภาพที่รับการยอมรับนะครับก็คือเราโชว์โน้ตบุ๊กนะครับ สามถึงสี่ รุ่นนะครับที่เราได้รับรางวัลใหญ่จากเวทีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ZenBook เอส สิบหก นะครับก็เป็นรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับจาก Business Plus แล้วก็ตัว ZenBook เอ สิบสี่ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เรียกว่า Thin and Light ยอดเยี่ยม
ครับอืม
นะครับโน้ตบุ๊กที่มีน้ำหนักเบาไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับได้รับรางวัลจาก Commart Awards นะครับก็ ทางด้านซ้ายล่างจะเป็น VivoBook S นะครับเป็นในกลุ่ม Creator นะครับเป็น Best Price นะครับ Awards ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาคุ้มค่านะครับแล้วก็ทางด้านขวาล่างก็จะเป็น ZenBook เอส สิบหก เหมือนกัน อันนี้ได้รางวัลจากเวทีใหญ่เลยระดับโลกนะครับ เป็น ซี อี เอส
ซี เอส นะครับ
Innovation Awards นะครับในสาขาของ Sustainability แล้วก็ Energy Transition นะครับเรียกว่า
ซึ่งบอกเลยว่าของดีจริงนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องของดีไซน์ การใช้งานจริง แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ
ครับ
เรียกว่าถ้าใครสนใจจะซื้อคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเนี่ยที่เราไม่ได้มองแค่ว่าอ๋อมันมีหน้าจอมีคีย์บอร์ดเนาะ
ครับ
มันมีหลายอย่างมากกว่านั้นนะครับ ทาง ASUS เองเนี่ยก็มั่นใจเลยว่าการันตีเรื่องของตัวรางวัล แล้วก็มีเครื่องจริงนะครับ
ครับ ครับ
วางให้เราเห็นกันด้วยในงานนี้
อย่างตัวนี้ก็จะเป็น ZenBook เอ สิบสี่ ที่อย่างที่บอกคือน้ำหนักเบาไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม
เซราลูมิเนียมทั้งชิ้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอ่า
อืมแล้วก็ต้องบอกว่าไฮไลท์ถ้าเกิดโฟกัสถึงเรื่องราคาบ้างนะครับ ZenBook เอส สิบหก เนี่ยในงานนี้ลดสูงสุดนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
โอ้โห
ลดลดส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็จะมีของแถมตามมาให้ด้วยซึ่ง
ครับ
ราคาพิเศษแบบนี้อันนี้ต้องแอบกระซิบนิดนึงว่ามีแค่เฉพาะที่บูธบานาน่า
อ๋อได้เดี๋ยวไปตามหาทีหนึ่ง
ครับ
ได้เลยครับ
ครับแล้วก็ใครที่ซื้อ ZenBook นะครับใครที่ซื้อ อาร์ โอ จี ในงานนะครับ
ครับ
ขั้นแรกเลยก็จะมีในส่วนของการจับรางวัลหมุนไข่นะครับ
อ่า
รุ่นที่ร่วมรายการก็จะมีสิทธิ์ลุ้นโชคเลยอันนี้ก็จะมีรางวัลหลากหลายนะครับตั้งแต่ voucher ห้าร้อย บาทหนึ่งพัน
ครับ
บาท สองพัน บาทรวมไปจนถึงสูงสุดที่ ห้าพัน บาท
อืม
นะครับก็จะมีรางวัลใหญ่ทุกวันนะครับมีเติมรางวัลทุกวัน
ครับ
เป็น voucher สำหรับการใช้ในเครือ Central
อ๋อใช้ใช้ง่ายใช้สะดวกอ่าโอเค
ซื้อของก็ได้ ใช่ครับ ซื้อของก็ได้กินข้าวก็ได้
ครับ
ครับแล้วก็ลุ้นโชคหมุนไข่ไม่พอนะครับก็จะมีในส่วนของตัวไอศครีม
อ่า
นะครับไอศครีมตัวนี้ก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ASUS กับ Gus Damn Good นะครับอันนี้เป็นแบรนด์ไอศครีมที่เชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
โอ้
Gus Damn Good ก็ทำมาเป็นสองรสชาติพิเศษนะครับเป็นรส ASUS กับ อาร์ โอ จี นั่นเองครับซึ่งสองรสนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเราตั้งใจมาให้สะท้อนตัวตนของแบรนด์
อ๋อ อ่าผมลองกินแล้วอร่อยมาก
นะครับ ครับ
เรียกว่าตักไปหนึ่งคำว่าจะกินแค่หนึ่งคำ
ครับ
สรุปหมด
หมดครับ
หมดเลย
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์แล้วกันภายในงานที่เพื่อนๆคนไหนมางาน Commart มาที่บูธ ASUS นะครับหรือว่าซื้อสินค้า ASUS เนี่ยก็สามารถมาร่วมกันได้
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นรับของ redeem ถูกไหมครับอ่าฝั่งนี้ไปซื้อจากร้านในงานมานะครับอ่าแอด
ใช่ครับ ครับ
มาบานาน่า เจ บี นะครับ ไอ ที สปีดอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็มารับตรงนี้กันได้เลย
เรียกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายทุกทุกตัวแทนในในฮอลล์นะครับก็สามารถมารับของแถมได้
ครับ อ่าก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับก็บูธ ASUS จะอยู่ข้างๆบูธ เอ เอ็ม ดี แล้วกัน
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงหน้าฮอล
ต้องบอกว่า
เดินไงก็เจอ
ใครที่เดินเข้าไปในฮอลล์แล้วมีตัวเลือกเยอะแยะอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ต้องการข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมต้องการรู้ว่าตัวไหนตอบโจทย์เรามากที่สุดนะครับ
ครับ ต้องต้องการป้ายยา
ครับก็แวะเวียนมาที่บูธ ASUS ได้นะครับมีเจ้าหน้าที่หลากหลายคอยให้คำแนะนำได้นะครับ
แบบอย่างเช่นอ่าผมมีเงิน อ่าหกหมื่นบาทอยากได้โน้ตบุ๊กเล่นเกมเครื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
รุ่นไหนดีครับอ่าเป็นต้น
อืม บางทีเราอาจจะแนะนำว่าอุ้ยลูกค้าความต้องการประมาณนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อถึงหกหมื่น
ซื้อตัวก็ได้เออ
หกหมื่นก็ได้ เอารุ่นนี้ดีกว่าอาจจะตอบโจทย์มากกว่าแล้วได้ช่วยประหยัดเงินไปด้วย
อ่า
อืม
หรือว่าแบบซื้อให้มันตรงกับความต้องการที่สุดอะเนาะ
ครับ
ตอนแรกมาอาจจะซื้อ TUF Gaming ก็ได้
ครับ
แต่แบบถ้าเพิ่มอีกนิดนะพี่พี่จะได้ตัวนี้นะ
อาร์ โอจี
อาร์ โอจี
ครับ
ก็จะโดน อาร์ โอ จี ไปเป็นต้นนะครับดีเลยคือ
ครับ อืม ก็ สินค้าเราก็จะมีหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น VivoBook นะครับ VivoBook S ZenBook นะครับ
บุ๊ก
ZenBook นี่ก็จะมีทั้งที่เป็น Intel เอ เอ็ม ดี Qualcomm
ดีพร้อม
อ่า Gaming ก็จะมีทั้ง TUF มีทั้ง
ครับ
อาร์ โอ จี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Creator ก็จะมี ProArt ด้วย
เอาอาร์ ด้วยอ่า
อ่ารวมไปถึง All in One พี ซี นะครับ ก็จะมีเข้ามา Desktop อะไร มีเรียกว่าหลากหลายครบ
สเปค gen ล่าสุดมีมาครบทุก line-up
ถูกต้องครับ
หรือว่าสเปค gen รุ่นก่อนแต่ว่าราคาถูกคุ้มมีขายเช่นเดียวกัน
ครับ มีครบครับ
นะครับโอเคได้เลยคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอโพยก่อน
อืม ครับ ได้ครับ
สำคัญนะอย่างน้อยเนี่ยมาบูธ ASUS แล้วเนี่ยอย่าลืมหยิบโพยผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์และการที่จะมีคัมภีร์เนี่ยให้เสมอเพราะว่า
ครับ
line-up เขาเยอะซึ่งผมว่าดีนะมันเป็นอะไรที่ดูได้ดูสะดวกนะครับอ้าวอย่างหนึ่ง อาร์ โอ จี
ครับ ตัว Xbox Ally
Xbox Ally นะครับอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในงานด้วยว่าแต่ละบูธเขาโชว์กันนะ
ครับ
ตอนนี้นะครับว่าลองจับตัวจริงกันได้แล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่เรื่องของตัวนวม
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับยังมีอยู่นะ
ซื้อในงานมีแถมตัวนวม Street Fighter ครับ เป็น Limited Edition ซึ่งทาง ASUS เนี่ยร่วมกับทาง Capcom ก็เป็นสินค้า Official เลย
Exclusive นะไม่มีหาที่ไหนเลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็อื่นๆมากมายเดี๋ยวค่อยไปไล่เรียงกันนะครับเพราะว่าผมเองก็จำไม่ได้หรอกพูดตรงมันเยอะมากๆเยอะมากๆเยอะมากนะโอเคขอบคุณคุณโต้งนะครับผม
ครับ เยอะเยอะครับ เยอะ ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มาแวะเวียนใหม่นะครับโอเคผมพาไปชมข้างในกันต่อนะครับว่ามีสินค้าอะไรประมาณไหนบ้างนะแน่นอนนะครับภายในฮอลล์ก็จะมีร้านหลากหลายนะครับผมไปแล้วว่าก็จะมีในส่วนของตัว เจ บี นะครับ Banana ไอ ซี ที แล้วก็ Speed นะครับตอนนี้ช่วงบ่ายสองครึ่งนะครับคนในฮอลล์เริ่มเยอะเรื่อยๆผมเองเนี่ยมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งไม่มีคนเลยนะครับแน่นอนฮอลล์ไม่เปิดนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับไลฟ์ก่อนผมบอกไปแล้วว่าพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงจะมีเสด็จฉะนั้นแล้วเนี่ยไปไม่ได้ซื้อวันนี้ก็เสร็จเลยไม่ก็มาซื้อช่วงพรุ่งนี้เช้าไม่ก็วันเสาร์วันอาทิตย์ไปเลยนะครับผมพามาดูกันที่ร้าน ไอ ที ที แล้วกันแล้วก็ไปที่บูธ ASUS นะครับ ผมขอพามาดูตัวแบบ gaming ตัวท็อปตัว high-end ก่อนก็แล้วกัน กับในส่วนของตัวที่เป็น ASUS อาร์ โอ จี ทั้งตัว Strix จี สิบแปด นะครับ Scar สิบแปด หรือว่าตัว Zephyrus จี สิบหก นะครับ บอกเลยว่าเขาเองเนี่ยมีสินค้าที่หลากหลายสเปคนะครับ ทั้งตัวชิปประมวลผลที่เป็น Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เอช นะครับ Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แล้วแต่งบเราถึงเลย จะบอกว่าเห็นไหม คือรุ่นมันเยอะมากอะนะครับ เขาเองเนี่ยอาจจะเอามาโชว์แค่ในส่วนของตัวที่เป็นตัวนี้เป็น จี สิบแปด ตัวใหญ่จอใหญ่ สิบแปด นิ้วนะครับ จริงๆ คือจะมีรุ่นให้เราเลือกซื้อมากมายกว่านี้อีกนะครับ หรืออันนี้เมื่อกี้นี้จะเป็นในส่วนของตัวชิปประมวลผลที่เป็นอ่า Intel ฝั่งของ เอ เอ็ม ดี เหมือนมีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าห้า เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี สี่ เทราไบต์นะครับ หน้าจอเป็นสิบหกนิ้ว ไอ พี เอส สองจุดห้า เค สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ ราคา หกสามเก้าเก้าศูนย์ แต่แน่นอนว่าราคาภายในงานลดมากกว่านี้อีกนะครับ ประกันซื้อ on-site เออก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่น่าสนใจแหละ ส่วนจะเลือกซื้อเป็นสเปคไหน อะไรยังไงเนี่ยสามารถไปสอบถามกับเจ้าที่กันได้เลยนะครับ จริงๆ เริ่มต้นเนี่ยผมเห็นราคาถูกสุดของตัว ASUS อาร์ โอ จี เนี่ยก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ยังแรงอยู่เลย การ์ดจอเป็น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอ สิบหก นิ้ว สองจุดห้า เค นะครับ มีคือจากการที่เป็นตัวโมเดลใหม่นะครับ เว็บแคม Full เอช ดี แล้วก็มี ไอ อาร์ Camera ใส่กันไปด้วย ราคา ห้าห้าเก้าเก้าศูนย์ บาทนะครับ จะบอกว่าราคาเนี่ยมันหลากหลายมากเลย ก็มีท็อปสุดก็อยู่ที่ประมาณนี่แหละแสนหกเก้านี่คือท็อปสุดแล้ว จะได้เป็นตัว ซี พี ยู การ์ดจอท็อปสุด จอใหญ่ด้วย แล้วจอก็เป็น mini แอล อี ดี ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว อาร์ โอ จี Zephyrus จะได้เป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ อ่า ก็จะอีกแบบหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเลยกับตัว ASUS Gaming วี สิบหก นะครับ ก็จะมีราคาหลากหลาย ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ถูกสุดเนาะ สองสี่เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็เป็น Notebook Gaming นะครับ ที่เรียกว่าหน้าจอ สิบหก นิ้ว ratio ใหม่นะครับ พร้อมกับได้ในส่วนของตัว ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่สองศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี หนึ่งสอง นะครับ ราคา สองสี่เก้าเก้าศูนย์ ก็คือจับต้องได้ง่ายเลยถูกคุ้มนะครับ ส่วนสเปคแผ่วมาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Core ห้า สองหนึ่งศูนย์ เอช ก็คือใหม่ขึ้นมา การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ราคา สามหนึ่งเก้า นะครับ Core เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming ในตลาดกันละกันที่ได้ ตัวการ์ดจอระดับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ราคาถูกที่สุดอีกรุ่นหนึ่งของทาง ASUS เลย ห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ราคานี้ ในงานลดได้อีกไม่ต้องกังวลไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น หกศูนย์สี่หนึ่งเก้า เป็น Core ห้า ตัวนี้ ห้าศูนย์ Core ห้า สามเจ็ดเก้า นะครับ อ่ะ แล้วก็นี่เลยกับเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ Gaming Intel กับ ASUS อาร์ โอ จี Xbox Ally X กับ Ally เฉยๆ ถ้าเป็นตัว Ally เฉยๆเนี่ยจะเป็น Ryzen แซด สอง เอ ก็คือแรง เพียงพอแหละ แต่ไม่แรงถึงกับแรงมากนะครับ แรม สิบหก กิก เอส ซี หนึ่งสอง นะครับ หน้าจอเป็น เจ็ด นิ้ว Full เอช ดี หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ทัชสกรีนได้ด้วยเนาะ หนึ่งแปดเก้า เป็นสีขาว เป็นเครื่องสีขาว ถ้าเครื่องสีดำ ก็จะเป็นตัว Ally X นะครับ เป็น Ryzen เอ ไอ แซด สอง Extreme RAM ยี่สิบสี่ เอส เอส ดี เทราไบต์ ส่วน สเปคอื่น เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ทั้งตัว น้ำหนักนะครับ น้ำหนักอาจจะหนักมาหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะมีตัวมอเตอร์ต่างหากอันนี้ เอาว่ากับส่วนต่าง หนึ่งแปดเก้า กับ สองเก้าเก้า เนี่ย เอาจริงๆนะ ต้องรู้ตัวเองว่าเราชอบแนวไหน ถ้าเราเป็นคนที่ต้องการของใหม่ นะครับ แรงที่สุดดีที่สุด เลือกไปเลยตัวนี้ ตัว Ally X แต่ถ้าเราเป็นคนใช้งานแบบรู้ว่าเราเล่นเกมคลาสสิก เกมเก่า ไม่กินสเปคมากนะครับเหมือนพวกเกมแบบ สอง ดี อ่ะนะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็เพียงพอแล้ว หนึ่งแปดเก้า ส่วนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว gaming อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมแนะนำกันนะครับ ตัว TUF Gaming เนี่ยจริงๆ ก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับ จะมีตั้งแต่ตัวหน้าจอที่เป็น สิบสี่ สิบห้า สิบ หก แล้วก็ สิบแปด เออ แต่ให้เป็นตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะเป็น สิบสี่ สิบหก แล้วก็ สิบแปด นะครับ เอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกันผมชอบนะ ใครมองหาโน้ตบุ๊กเล่นเกมจอใหญ่ สิบแปด นิ้ว ราคา ห้าหมื่น บาทไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนิดๆก็แล้วกันนะครับ ราคาปกติเนาะ แต่ว่าซื้อในงานถูกกว่านี้แน่นอน จะได้เป็นตัวชิปประมวลผล Ryzen เจ็ด สองหกศูนย์ การ์ดจอ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอ สิบแปด นิ้ว ไอ พี เอส สองจุดห้า สองจุดห้า เค นะครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ มีกล้อง Full เอช ดี มี ไอ อาร์ Camera มีประกันสองปี on-site นะครับ หนึ่งปีแรกประกันอุบัติเหตุด้วย ราคาดีมากๆเลย แล้วก็หน้าตาสวยงามนะครับ ถ้าเป็น เอ สิบหก หน้าจอก็จะลดลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ สิบหก นิ้ว ไซส์มาตรฐานเลย ได้สเปคคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวการ์ดจอเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ ก็คือแรงกว่าแหละ เรียกว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน ถ้าใครมีโจทย์ว่าอยากได้โน้ตบุ๊กเล่นเกมตัวจริง งบไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จอ สิบหก นิ้ว รุ่นนี้คือใช่เลย ซึ่งเป็นชิป เอ เอ็ม ดี นะครับ และถ้าใครมองหาชิปที่เป็นอ่า Intel ก็มีขายเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถูกมาก ๆ เลย เป็นตัว Core ห้า สองหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ราคา สามสามเก้าเก้าศูนย์ หรือว่าขยับมาหน่อยตัวนี้เป็น ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ แรงกว่า การ์ดจอ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แรม สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ สี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ถ้าหา TUF Gaming ตัวถูกๆเลยนะครับ ตัวนี้เลย เป็น เอ สิบห้า อ่ะ บอกแบบนี้ก่อนง่ายๆ ถ้าเป็น F นำจะเป็น Intel ถ้าเป็น A จะเป็นสเปคชิป เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ryzen เจ็ด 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 สี่ เจ็ด สี่ สี่ ห้า เอช เอส นะครับ การ์ดจอเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ ราคา สองห้าเก้าเก้าศูนย์ อ่า มาลองดูตัวจริงในงานก่อนกันแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีสินค้าให้เราเลือกหลากหลาย แล้วก็อย่าลืมซื้อแล้วไปรับของพรีเมียมด้วยนะครับ ถ้าซื้ออ่าบางอย่างก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษ ถ้าเป็นของร้าน ไอ ที เนี่ย จะมีของพิเศษให้เมื่อซื้อตัวโน้ตบุ๊กที่เป็นชิป เอ เอ็ม ดี อันนี้ตั้งหากเลยนะ สมมุติเราซื้ออ่าตัว อาร์ โอ จี Strix จี สิบหก เมื่อกี้นี้นะครับ ใช้การ์ดจออย่างนี้นะครับ ก็ของแถมประมาณนี้กันแล้วกัน ถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กทำงานนะครับ ตรงนี้เลย Vivo Book Go สิบสี่ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เป็น Ryzen ห้า เจ็ดห้าสองศูนย์ ยู ก็คือสเปคเน้นใช้งานทั่วๆไปนะครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี ห้าสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หน้าตาดูดีเลยนะครับ มีตัว Number Pad ด้วย สามารถปิดเปิดได้นะครับในส่วนนี้ แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆแล้วกันเนาะ ราคาลดแล้วนะครับแนวแถมด้วย อย่างเช่นตัวลำโพงบลูทูธนะครับ gift voucher อ่า ไอติม อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของทาง ASUS เอง ซึ่งแต่รุ่นเองเนี่ยอาจจะมีตัวโปรโมชั่นที่ไม่เหมือนกัน อย่างตัว เอ สิบหก ตัวนี้ สาม สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย ลดแล้วนะครับ แถมหูฟัง แถม gift voucher ห้าพัน บาท แล้วก็สูงสุดนะ แล้วก็ไอติมด้วยนะครับ อยากกินอะเห็นพูดแล้วหิวอ่ะ อ่าอื่นๆโอ้ยเยอะแยะเลยถ้าถ้าคุณมองหาโน้ตบุ๊กที่เป็น เอ ไอ พี ซี ราคาถูกที่สุด ASUS VivoBook สิบหก มีขาย สเปคเป็น Ryzen เอ ไอ ห้า สามสามศูนย์ แรม สิบหก กิก เอส เอ สอง นะครับ เว็บแคมเป็นแบบ Full เอช ดี ด้วยมี ไอ อาร์ ด้วยนะ Camera สแกนใบหน้า สองสองเก้าเก้าศูนย์ ถูกมากนะครับ สมมติถ้าใครได้ตัวแรงกว่านั้น ก็ดูเป็นตัว เอ ไอ เจ็ด สามารถศูนย์ได้ แต่ก็ราคาก็จะขยับมาเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่าแรมกับตัว เอส เอส ดี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวพรีเมียม ถ้าเป็นตัว vivo Book เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นแบบเน้นความถูกคุ้มแล้วกัน แต่ถ้าใครมองหาความพรีเมียมด้วยนะครับ ขอแนะนำเป็น VivoBook เอส สิบหก โอ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นชิป Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี อ่ะ หนึ่งเทราไบต์ จอเป็น สิบหก นิ้ว สามจุดสอง เค โอ แอล อี ดี โคตรคมชัดเลย จอสวยแน่นอน คมชัดแน่นอน สี่หนึ่งเก้า นะครับ อ่าสำหรับร้าน ASUS ก็เอาไปร้าน ไอ ที ที่บูธ ASUS ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อที่ร้านอื่นอ๋อโอเค เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับผม Strix สี่สิบหกลดเยอะไหมครับ โอ้ลดเยอะครับลดเยอะลดเยอะโน้ตบุ๊กการ์ดจอ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เมื่อกี้ให้ดูบรรยากาศก่อนว่าประมาณไหนที่ร้าน ไอ ที ไปดูที่บาร์หน้าดีกว่าส่วนพวกสินค้าอื่นๆ ที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊กแล้วกัน ผมจะพามาดูอีกไลน์หนึ่งนะครับ อันนี้พยายามแยกให้เพื่อนๆสามารถดูได้ง่ายตามแต่ละแบรนด์อ่ามาดูกันต่อดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับอ้อนอกเหนือจากตัวที่เป็นสเปค เอ เอ็ม ดี แล้วนะครับ Intel ที่เป็นตัว Core Ultra ห้าสองสองห้า เอช ก็มีขายเหมือนกัน อย่างตัว VivoBook เอส สิบหก ตัวนี้นะครับ คือเยอะอะ ZenBook ผมมา ZenBook หน่อย ZenBook ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ใครมองหา ZenBook ที่พรีเมียมมากกว่าตัว VivoBook ตัวนี้เลย ZenBook สิบสี่ นะครับ Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เอช โอ้ แรงเลยนะ <coughs> จอเป็น สิบสี่ นิ้ว สาม เค นะครับ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะราคา ห้าสองเก้า แถมลำโพงบลูทูธไปเลย นะครับออฟฟิศแท้ด้วย ประกันสามปี on-site นะครับ ราคาไม่ได้เขียนมาในช่วงนี้เนาะต้องมาถามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อ๋อจริงๆตัว ZenBook สิบสี่ เนี่ยจะมีสเปคตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว Core Ultra ห้า สองสองให้เหมือนกัน ราคา สามห้าเก้า ก็คือถูกกว่า แต่ว่าได้ตัวจอเหมือนกัน แรม สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ก็นี้ตัวไฮไลท์เลยตัว เอส สิบหก เดี๋ยวพาไปดูกันทีหนึ่ง คนภายในงานปีนี้ผมว่ามันเยอะเริ่มเยอะตั้งแต่วันแรกเลยนะ เมื่อกี้ดีกว่า อ่า เมื่อกี้นี้มีคนถามว่าตัว Strix จี สิบหก ใช่ไหม ตัวนี้ อ่า เป็นตัว จี สิบหก นะครับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าห้า เอช เอ็กซ์ ร้านเมื่อกี้เนี่ยจำได้ราคา อ๋อคนละสเปคกัน เอาไม่เป็นไรตัว Ryzen เก้าเบอร์นี้ก็แล้วกัน ได้แรม สามสิบสอง นะครับ เอส เอส ดี สอง กิกะไบต์ แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ราคา ห้าเก้า อีกร้านเมื่อกี้นี้ร้านเป็น หกศูนย์หกสามเก้า นะครับ มีส่วนต่างอยู่ ส่วนราคาเนี่ยผมพยายามหาร้านที่ เขามีโพยอ่ะ ยังไม่เจอนะเนี่ย ยังไม่เจอ คราวนี้มาดูตัวการ์ดจอดีกว่า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ใช่ไหม อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้แรงเลยตัว อาร์ โอ จี Strix จี สิบหก คือจะบอกว่าเขามี variant เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ศูนย์ เอช เอ็กซ์ การ์ดจอเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เจ็ดหมื่นเก้า เจ็ดหมื่นเก้า ไม่มี ต้องลองถามดู แต่เท่าที่ผมดูมาเมื่อกี้เนี่ย ฟังเขาพูดได้แหละ ลดยังต่ำอ่ะ พันบาท สองพันบาท บางรุ่น สามพัน สี่พัน ห้าพัน นี่เหมือนกัน ต้องลองมาต่อรองกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยที่ ไม่สามารถบอกราคา final ได้ เพราะว่าผมเองก็ต้องไปสืบเหมือนกัน ตอนนี้ ไม่เจอ ต้องฟังเขาคุยกันนะ เขาต่อรองกันถึงจะรู้นะ นี่คือ ASUS ที เอ ยู เอฟ นะครับ ไปดูที่ร้านสปีดก็ได้นะครับ สปีด อ่า ตัว ProArt ตัวนี้ดีกว่า คือบางร้านเนี่ยเขาอาจจะวางขายสินค้าไม่เหมือนกัน อย่างตัวร้านสปีดเนี่ยเขาจะมีตัว ASUS ProArt ด้วย ตัว ProArt เนี่ยก็ถือว่าเป็น Notebook สาย Content Creator ที่เน้นทำงานเป็นหลักก็ลัน แต่ว่าถ้าใครจะซื้อไปเล่นเกม หลังงานเสร็จก็ทำได้ สเปคตัวนี้เป็น Ryzen เอ ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ การ์ดจอเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ โอ้ท็อปท็อปที่สุดแล้วนะครับ แรม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เอส เอส ดี สอง กิกะไบต์นะครับ แล้วก็จอเป็น สิบหก นิ้ว โอ แอล อี ดี สี่ เค หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ มี ASUS Dialpad มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ คือหน้าตาเนี่ยมันจะมีความละม้ายคล้ายกับตัว Zephyrus แต่ว่ามันแรงกว่า ไม่ใช่มันแรงกว่า มันเหมาะกับการทำงานมากกว่า ด้วยตัวดีไซน์แล้วก็ฟีเจอร์นะครับ ก็ตัวนี้เลยกับตัว ZenBook ที่เป็นกลุ่มของตัว S Series ทั้งตัว เอส สิบสี่ นะเป็นตัว Core Ultra เจ็ด สอง ห้า สอง ห้า แปด วี ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วนตัวนี้ผมชอบมาก ๆ เลย เอส สิบหก นะครับ คือมีสเปคให้เลือก Intel มี เอ เอ็ม ดี มี <coughs> ตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามห้าศูนย์ จอเป็น สิบหก นิ้ว โอ แอล อี ดี สาม เค หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แรม ยี่สิบสี่ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ดีไซน์คือสวยงามเลย เบาแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม กับหน้าจอ sizing สิบหก นิ้ว ถ้าให้ได้ตัว Intel มีเหมือนกันเป็นตัว Core Ultra เก้า สอง แปด ห้า เอช นะครับ ส่วน แรมเป็น สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ดีไซน์เหมือนกันหมดเลย ต่างแค่ตัวสเปคเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ ARM ชิป ARM อะนะ ตัวนี้ ZenBook เอ สิบสี่ <coughs> ใช้ชิปเป็นตัว Snapdragon X นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง หน้าจอเป็น สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี โอ แอล อี ดี นะครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี ห้าสิบสอง กิกะไบต์ สำคัญที่ว่าตัวนี้เป็นหน้าจอเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบสี่ นิ้วที่เบาไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็ตัววัสดุเองนะครับ เป็นเซราลูมิเนียม สวยงามพรีเมียม แล้วก็แตกต่างจากชาวบ้านเขา นี่คือในกลุ่มของตัว ZenBook นะ คือเยอะมากๆ อีกนิดนึง ใครอยากได้โน้ตบุ๊กสีชมพูนะครับ ตัวนี้เลย เอส สิบสี่ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด สามห้าศูนย์ หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี โอ แอล อี ดี นะครับ แรม ยี่สิบสี่ เอส เอส ดี สี่ เทราไบต์ สีชมพู โดดเด่น สวยงามไม่เหมือนใคร ไฟคีย์บอร์ด อาร์ จี บี ด้วย สวยนะ ผมเชื่อว่าสาวๆ น่าชอบกัน วัสดุเองก็เป็นอลูมิเนียมอลลอย น้ำหนักเบาแค่ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้ไฮไลท์เลย ผมชอบมาก ซึ่งแน่นอนว่า ตัวโปรโมชั่นก็มีหลากหลาย ฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่รุ่นเนี่ยอาจจะมีของแถมของพรีเมียมไม่เหมือนกัน แต่ละร้านก็อาจจะมีของพรีเมียมแจกไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะซื้อโน้ตบุ๊ก ASUS สักเครื่องหนึ่ง อันดับหนึ่งผมว่าไปที่บูธ ASUS ด้านหน้าก่อน ต่อมาเนี่ยค่อย มาที่แต่ละร้าน เพราะว่าแต่ละร้านเองเนี่ยอาจจะมีของไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นบางทีอาจจะเป็นเอ่อ อาร์ โอ จี รุ่นนี้ การ์ดจอเบอร์นี้ ร้านนั้นมี ร้านนี้ไม่มี ฉะนั้นแล้วเป็นไม่ได้เนี่ยพยายามถามหลายร้านแล้วค่อยซื้อ อย่าเพิ่งรีบซื้อ ดู ทำการบ้าน ต่อรอง ไถของแถมเอ้ยขอของแถมไม่ได้ไถ แต่ละร้านอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อสินค้า ASUS ที่เป็นชิป เอ เอ็ม ดี ไปรับของที่ เอ เอ็ม ดี ซื้อสินค้าที่เป็นชิป Intel ไปรับของที่ Intel ด้วยนะครับ <coughs> สมโอเคสำหรับในรายนี้ที่แบรนด์ ASUS ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้ไงเจอเจอกันใหม่ในรายตัวต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ